ในอดีตเนี่ยคุณเศรษฐาไทยรักไทยเป็นรัฐบาล เพื่อไทยเป็นรัฐบาล โดนรัฐประหารไปสองครั้ง ถ้าเพื่อไทยกลับมาเป็นรัฐบาลอีก เกิดรัฐประหารไหมครับ
ผมว่าประชาชนจะเป็นภาคส่วนที่จะตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุด ทุกคนที่มีการทำรัฐประหารประเทศถดถอยไปบ้างขนาดไหนครับพรรคเพื่อไทยถ้าเกิดผมได้รับเลือกจากคณะกรรมการบริหารให้เป็นนายกรัฐมนตรี ผมไม่ได้อยากเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรี ผมอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงได้ ผมจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่จะยึดมั่นตามหลักนิติธรรม เราจะยึดมั่นตามความต้องการของประชาชนเป็นหลัก ผมเชื่อว่าการทำรัฐประหารจะไม่เกิดขึ้น เพราะว่าประชาชนจะเป็นเกราะกำบังให้กับพรรคเพื่อไทยครับ